สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะจ้าเมื่อนี้กะนำแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยเนาะจ้ะมาแบ่งปันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะเป็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้าเมื่อนี้เฮาก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะก่อนเฮาจะไปรับชมแนวทางเนาะจ้ะผลวันที่ ยี่สิบฮานอยมัดรวมสี่นอยนอยเฉพาะกิจผลที่ออก สอง สอง สาม กับ ห้า ห้า สอง สอง สามผมมีเนาะจ้ะกระลุดไปเนาะส่วนห้าห้ากระลุดคือกันเนาะจ้านอยพิเศษห้าเก้าศูนย์เข้าเด่นศูนย์เนาะจ้ะ ตัวจอห้าบ่มีเนาะกะลุดไปเนาะจ้ะศูนย์หนึ่งเนาะจ้ะ ศูนย์หนึ่งมาเด่นศูนย์วิ่งรูดเข้าตัวเจาะตรงๆเนาะจ้ะศูนย์หนึ่งเนาะ นอยปกติสองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งเข้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเนาะจ้ะ เจ็ดหนึ่งมาตรงๆเนาะตัวเจาะส่วนหกหนึ่งเนาะจ้ะหกหนึ่งกับบ่มีกะลุดไปเนาะนอย วี ไอ พี สี่เก้าสาม สี่เก้าสามหลุดเนาะจ้ะสี่สองกะหลุดเนาะ สรุปเนาะจ้ะเขาสองคู่เนาะเขาเด่นศูนย์เจ็ดวิ่งรูดเนาะจ้ะมาน้อยพิเศษศูนย์หนึ่งตรงๆเนาะ น้อยปกติก็มาเจ็ดหนึ่งตรงๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเขาไปสองคู่เนาะจ้ะนอกนั้นก็หลุดไปเนาะ ส่วนตัววิ่งรูดเนาะจ้ะถ้านำมาวิ่งรูดนี่ศูนย์เนาะได้เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งของน้อยพิเศษบนล่างเลยเนาะจ้ะถ้ารูดเจ็ดเนาะจ้ะรูดเจ็ดก็มาน้อยปกติเจ็ดหนึ่งเนาะส่วนตารางวันหนึ่งก็มาเนาะจ้ะเนาะหนึ่งมาสี่มา เก้ามาเนาะจ้ะแต่แปดบ่มาเนาะ ยินดีกับสายรูดวิ่งสายเจาะเฮาเนาะจ้ะที่ยังตามแนวทางฮานอยมัดรวมสี่น้อยเนาะก็ได้ไปสองคู่เนาะจ้ะมาตรงๆเฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะจ้ะ แนวทางกับมีเขามีรุดเนาะป้าปนกันไปในแต่ละมือเนาะจ้ะมือบางมือก็มาบางมือก็บ่มาเนาะจ้ะเพราะว่าแอดก็บ่สามารถรู้ได้คือกันเนาะจ้ะว่าแนวทางจะเขาจะรุดตัวใดเนาะตัวเลขทุกตัวที่ได้มากก็เกิดจากการคิดคำนวณเนาะจะอาจจะเขาบางรุดบางผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ เฮากลับมาเบิ่งแนวทางวันที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะแนวทางวันที่ยี่สิบเอ็ดแอดให้เด่นที่ เจ็ดเก้าวิ่งรูดนะจ๊ะส่วน ตารางวันก็มีสองเนาะมีหกมีศูนย์ มีแปดสามารถจับสองตัวสามตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะหรือว่ามีตัวมักตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นหรือว่าในตารางวันที่แอดให้ไปไปจับใส่ได้เนาะจ้า ส่วนตัวเจาะก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด เก้าแปดเก้าเจ็ดเนาะ เก้ากับหกนี่ย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะมักชอบคู่ใดก็กลับหัวกลับหางเอาเนาะ สองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจะเน้นไปกลับนำเนาะ ส่วนตัวเน้นนะจะตัวเน้นเนาะ แอดขมักเจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เก้าเจ็ด เก้าสอง ถ้ามักถ้าชอบกระจดได้แคบได้เลยเนาะจ้านำไปเป็นแนวทางเนาะวิเคราะห์พิจารณาเอาเพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมแล้วท่านเป็นกำลังใจกะซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ